สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า ต๋อนนี้มา 5 โมงป๋ายแล้วเจ้า มาน้ำโป่งเจ้าวันนี้ เอาหลัง 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่งแล้วเหมือนเดิมเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า อึบ อึบ โอ้ย ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่น ป๋าสะไต ได้สามตั๋วเจ้า มาน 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 โอ้ย โอ้ย สะเด็นนะดีมากเลย สะเด็นปักหน้าผากจ้าวป้า ขยาวแหงแล้วไปเจ้า โอ้ย ป๋าสร้อยตั๋วแรก กระโดดไปแล้วเจ้า อย่างสวยงาม ได้แต่ป๋าแว่นเจ้า โอ้ย ได้สองตั๋วเจ้า หมานๆ เจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยกับป๋าตะเพียนเจ้า อุ้ย เกือบบ่ได้เจ้า นี่เจ้า ป๋าตะเพียนกับป๋าอันสร้อยหัวแข็งเจ้า ป๋าสร้อยมอญเจ้า อ๋อ ลูกป๋าพันป่าเจ้า <laughs> ป๋านิลน้อยเจ้า น้ำมันนักขึ้นเจ้า โอ้ย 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 ได้ป๋าตะเพียนกับป๋านิลเจ้า เอาหลังมาติดกั๋นนะเจ้า <laughs> ตั๋วใหญ่อยู่เจ้า ป๋าตะเพียนกับป๋านิลเจ้า โอ้ย ยังกระโดดไปได้เจ้า <laughs> กระโดดไปตั๋วนึ่งเจ้า ป๋าขาวปกเจ้า อุ๊บ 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 ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า เกือบจะออกแล้วเจ้า ว้าย เกือบเจ้า โอ้ย กันมันกระโดดใส่ป๋าสร้อยข้างลายติดๆ ตังนอก อารมณ์บ่ดีเจ้า <laughs> แม่ตี๋ได้สองตั๋วน่ะ กระโดดไปไหนก็บ่กระโดด กระโดดไปติดตี้ป๋าสร้อยข้างลายติดพอดีเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายก็เลยหลุดไปเลย ป๋าสร้อยมนตั๋วหลวงเจ้า โอ้ เจ้าป้านึกว่าบ่ได้เจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ตั๋วจัดงามอยู่ <laughs> มันฮู้กำเจ้า <laughs> ก็เป๋นป๋าสร้อยมนนี่ถ้าจะบ่เหลือแล้วเจ้า สองตั๋วเจ้า โอ๊ย จะรอดแล้วเจ้า ป๋าสร้อยก๋มกับป๋านิลเจ้า นี่ก่อน เป๋นไงก็บ่ฮู้เจ้า <laughs> กว่าจะได้แต่ละตั๋วนี่ โอ้โห ป๋านิลน้อยเจ้า ลูกป๋าพันป๋า เนี่ยแบบเอาแม่มาตวยเจ้า ลูกป๋าพันป๋าเจ้า สองตั๋วเจ้า เริ่มมาแล้วเจ้า เดี๋ยวแม่มาแน่นอน ปลอบใจ๋ตั๋วเองเจ้า ใค่หื้อแม่มันมา ต๋อนนี้ลูกมันก่ำลังมาอยู่ ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสะไตเจ้า ป๋าตะเพียนทรายก็อันขำ ปิ้นไปปิ้นมาเจ้า ป๋าสะไตเจ้า ลูกป๋าพันป๋าเจ้า <laughs> บอกหื้อเอาแม่มาก็มาตำเดียว โอ้ย โอ้ย ป๋านิลเจ้า จ้าวป้าก็นึกว่าป๋าสร้อย ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ว้าย แม่มันมาแล้วเจ้า ป๋านิล <laughs> ได้แม่มันแล้วเจ้า โอ๊ย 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 ตั๋วนี้ตักยากนะ <laughs> เกือบจะบ่ได้แล้วเจ้า มันก็จะออกจ๋ำแล้วเจ้า มันก็จะเลยจ๋ำไปแล้ว <laughs> นี่เจ้า ป๋านิลตั๋วใหญ่ <laughs> ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า กับป๋าแว่น นี่แจ้งนี่เจ้า โอ้ย ขี้โปก็ดีเอาอัน ป๋าแว่นก็ดีนี่ เสียเวลากับ <laughs> ป๋าแว่นเจ้า ลูกป๋าพันป๋าเจ้า <laughs> เอาแม่มาแหมสักตั๋วแล้วเจ้า <laughs> โอ้ย ปัดโดนมือแล้วบ่ตันสักกำ เฮ้ย <laughs> เจ็บใจ๋ขนาดเลย <laughs> สปายปัดโดนหัวมันแล้ว แต่ว่ามันยังหลุดออกไปจ๋นได้เจ้า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะโดนแน่ ป๋าข้างลายเจ้า ปุ่งไปปุ่งมา นึกว่าจะรอดเจ้า แต่ถ้าเป๋นป๋าสร้อยมนนี่เหลือแล้วเจ้า โดดแล้ว <laughs> โอเคเจ้า ต๋อนนี้ 6 โมงอันเกือบจะ 50 แล้วเจ้า เกือบจะทุ่มนึ่งละ เปื้อจะล่อนจ๋ำ เปื้อจะเถิงบ้านแหม หิมทุ่มเกิ่งมาแล้วเจ้า ต๋อนนี้มันมืดแล้ว ในหน้าบ่หันแล้ว พอในกล้องนี่ก็ยังปอหันอยู่ โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ช่วงนี้พยายามทนผ่อกั๋นหน่อยเน่อ หื้อมันหายง่อมก็ปอ มันเลยค่อยมีป๋านักเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าเจ้า ว่าจะได้นักก่อ โจคดีได้ป๋านิลหลวงเจ้า ถ้าบ่อั้นนี่ก็แย่เหมือนกั๋น แต่ก็ถือว่าได้อยู่เจ้าวันนี้ น้ำมันขึ้นมาแหมเจ้า ก็เลยได้ นี่เจ้า ได้ป๋าสร้อยตั๋วหลวง ได้ป๋าตะเพียน แล้วก็ป๋านิล ป๋านิลได้บ่นักเจ้า กู้เตื้อป๋านิลจะนัก วันนี้น้ำมันนัก มันไปไปเลยเจ้า แต่ก็ได้ป๋านิลหลวงมาตั๋วนึ่ง ป๋าแต่ละตั๋วก็ตั๋วงามอยู่เจ้า ได้ประมาณกิโล กิโลป๋ายปู้นนะเจ้า โอเคเจ้า <laughs> ต๋อนตี้มาเถิงบ้านก็ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า ถ้ามันได้ตั๋วใหญ่วันนี้ก็มีป๋าส้มป๋าสร้อยอย่างกระโดดอยู่ ปอได้หันมันหนีกระโดดก็ม่วนอยู่ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด ฝังก๋ายกั๋นเต๊อะนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยมีป๋า ได้แต่นิดแต่หน่อย มันเมื่อไหนจะได้สักเตื้อนึ่ง จบคลิปนี้ก่อนเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย